สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบเข้าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์วิชาคณิตศาสตร์ ปี 2565 ข้อที่ 14 นะครับ เครดิตโจทย์จากคุณรักดีนะครับ โจทย์ให้หาคู่อันดับ a กับ b ทั้งหมด โดยที่ a กับ b ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกครับ ที่สอดคล้องกับตัวสมการ สมการที่โจทย์ที่คุณรักดีโจทย์มาตอนแรกเป็นแบบนี้นะครับ เป็น ab กำลังสองเท่ากับ 3b กำลังสองบวก 2b บวก 2a นะครับ แต่ว่าตอนที่คุณรักดีเฉลยครับ คุณรักดีเฉลยใช้สมการนี้นะครับ เป็น ab กำลังสองบวก 3b กำลังสองบวก 2b เท่ากับ 2a นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าโจทย์จริงๆเป็นยังไงเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเฉลยทั้ง 2 แบบไปด้วยกันเลยนะครับ อ่ะโจทย์ข้อแรกนะครับ ผมเฉลยแบบอันแรกก่อนนะครับ ถ้าสมมติโจทย์ออกมาเป็นแบบนี้สามารถคิดยังไงได้บ้างเนาะ ใครที่อยากลองทำดูก่อนกด pause แล้วลองทำดูนะครับ ทั้ง2แบบเลยทั้ง2โจทย์เลยนะครับ อ่ะอันแรกก่อนนะครับ ถ้าสมการเป็นแบบแรกออกมานะครับ ผมจะพยายามจัดรูปให้อยู่ไอตัวแปร a เนี่ยมาอยู่ด้วยกันตัวแปร b อยู่ด้วยกันนะครับ ผมก็เลยย้ายข้างตัวแปร a ไปครับ a ไปฝั่งซ้ายเนาะ แล้วก็ดึงตัวแปรร่วม a ออกมาเลยครับ เป็น a b กำลังสองลบ2นะครับ ก็คือย้าย 2a เนี่ยไปลบฝั่งซ้ายเนาะ กลายเป็น a b กำลังสองลบ 2a แล้วดึงตัวแปรร่วม a ออกมานะครับ ฝั่งขวาจะเหลือเป็น 3b กำลังสอง บวก 2b ครับ จากนั้นจะได้ว่า a เนี่ยจะมีค่าที่อยู่ในรูป b มีค่าเท่ากับ 3b กำลังสอง บวก 2b ครับ แล้วก็ หารด้วย b กำลังสองลบ2ครับ คราวนี้ผมลองหารออกมาก่อนนิดนึงนะครับ โดยใช้ตัว b กำลังสองลบ2เป็นตัวหารเนาะ ตัวข้างบนเนี่ยผมจะจัดรูปต่อนะครับ สมมุติว่ามัน หารได้เป็น 3b กำลังสองลบ2นี่แหละนะครับ ก็คือ3กระจายเข้าไปคูณ b กำลังสองได้เป็น 3b กำลังสองเหมือนตอนแรกที่เราต้องการนะครับ อันนี้เราอาจจะลองตั้งหารก็ได้เนาะแล้วลองหาเศษนะครับ แต่ว่าผมจะคิดแบบ ไม่ได้ตั้งหารนะครับ แต่ว่าจะค่อยๆจัดรูปเอานะครับ เมื่อ ผมดึง3มาเป็นตัวร่วมตรงนี้แล้วนะครับ แล้วลบ2ลงไปเพื่อให้คล้ายกับตัวล่างมากที่สุดนะครับ เมื่อลบ2เกิดขึ้นนะครับ ก็คือกระจาย3คูณลบ2กลายเป็นลบ6เนาะ แสดงว่าลบ6เป็นส่วนที่เกินออกมานะครับ จากตรงนี้นะครับ ผมเลยต้องบวก6กลับเข้าไปเพื่อให้กลายเป็นบวก6เหมือนเดิมนะครับ จากนั้นพจน์ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยครับ ตัวส่วนเศษทั้งหมดเนี่ยก็จะเหลือเป็น 3b กำลังสองอย่างเดียวแล้วนะครับ เหลือแค่ตัวแปร 2b บวก 2b อย่างเดียว ก็เลยบวก 2b กลับเข้าไป ดังนั้นพจน์ด้านบนก็จะได้เหมือนกันเรียบร้อยแล้วนะครับ พจน์ด้านล่างก็จะเหลือเป็น b กำลังสองลบ2นั่นเองครับ จากนั้นก็หาร b กำลังสองลบ2ตัดส่วนที่มันสามารถพอจะหารออกไปได้อยู่นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับ 3 ครับ แล้วบวกกับ 2b บวก6แล้วก็ หารด้วย b กำลังสองลบ2นะครับ คราวนี้ครับจะสังเกตเห็นว่าถ้า a กับ b ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะ จะได้ว่า a เนี่ยมันต้องมากกว่า0แน่ๆครับแล้วก็ b มากกว่า0นะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าตัว b กำลัง2ลบ2เนี่ย โดยที่ a กับ b ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยครับตัวb กำลัง2ลบ2เนี่ย ต้องหาร 2b บวก6ลงตัวนะครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือ 2b บวก6หารด้วย b กำลัง2ลบ2ลงตัวนะครับเป็นคนละคำกันเนาะคำว่าหารกับหารด้วยนะครับ จะได้ว่าอย่างน้อยเนี่ยตัว b กำลัง2ลบ2เนี่ยครับ อย่างน้อยเนี่ยตัว b กำลัง2ลบ2มันต้อง มีค่าที่น้อยกว่า ตัว 2b บวก6แน่ๆนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยเราก็จะคิดเลขได้ง่ายขึ้นอีกระดับหนึ่งนะครับเมื่อ b กำลัง2ลบ2มีค่าน้อยกว่า 2b บวก6ที่น้อยกว่าเนี่ยเป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่าตรงนี้มากกว่าปุ๊บอย่างเช่น เป็น1ใน8เงี้ยครับหรือว่า16ใน21ยังไงเลขที่มากกว่าก็ไม่สามารถหารเลขที่น้อยกว่าลงตัวได้อยู่แล้วนะครับดังนั้นอย่างน้อยเราตั้งสมการแบบ เป็นตั้งเป็นอสมการแบบนี้ได้อยู่แล้วนะครับ ขอโทษครับมันต้องน้อยกว่าเท่ากับเนาะเพราะว่าถ้ามันกรณีเท่ากันก็หารลงตัวได้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นจัดรูปต่อนิดนึงนะครับย้าย 2b บวก6ไปฝั่งซ้ายนะครับก็จะกลายเป็น b กำลัง2แล้วก็ลบ 2b แล้วก็ลบ8มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ0ครับ แยกตัวประกอบตัว b กำลัง2ลบ 2b ลบ8นะครับจะกลายเป็น b ลบ4ครับคูณกับ b ลบ2มีค่าน้อยกว่าเท่ากับ0นะครับเพราะฉะนั้นเราสามารถวาดเส้นจำนวนออกมาได้แบบนี้ครับขออภัยครับตรงนี้ต้องเป็นบวก2นะครับ วาดเส้นจำนวนออกมาได้แบบนี้ครับก็คือจะเป็น ลบ2แล้วก็บวก4นะครับ เนื่องจากว่าตัวแปร b เนี่ยมันต้องมีค่ามากกว่า0อยู่แล้วเพราะว่าเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เพราะฉะนั้น ตัวค่า เฉพาะสังเกตเฉพาะตัวอสมการนี้ครับ ค่าของb ลบ4กับ b บวก2สามารถเป็นแบบนี้ได้นะครับก็คือ เป็นได้ตั้งแต่ลบ2ไปจนถึงบวก4นะครับ แต่เนื่องจากว่าตัวแปรb เนี่ยมันต้องเป็นจำนวนเต็มบวก นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยเนี่ย b มันต้องมีค่าน้อยสุดก็คือมีค่าเป็น1นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น b ที่เป็นไปได้เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ1 2 3แล้วก็4นะครับต้องเอา4ด้วยเนาะ เพราะว่าหมายถึงว่า4เนี่ยก็จะทำให้ตัวสมการนี้เป็นจริงได้เหมือนกันนะครับ ก็คือทำให้ b กำลัง2ลบ 2b ลบ8มีค่าเท่ากับ0พอดีเป๊ะนะครับ ดังนั้น b ที่เป็นไปได้มีค่าเท่ากับ1 2 3และ4นะครับ ดังนั้นก็จะแจกแจงค่าเลยครับ กรณีที่ b เท่ากับ1ครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับ3บวก8หารด้วยลบ1นะครับ ก็จะมีค่าเป็นลบ5นะครับ แต่ว่า a เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีที่ b เท่ากับ1อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ต่อมาครับกรณีที่ b เท่ากับ2ครับ จะได้ว่า a มีค่าเท่ากับ3บวก2คูณ2ได้4 4 6ได้10นะครับ หารด้วย2กำลังลบ2ลบ2เป็น4ลบ2เป็น2นะครับ ก็จะมีค่าเป็น3บวก5เป็น8นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยกรณีที่ a กับ b ที่เป็นไปได้ก็จะมี2กับ8แล้วนะครับ เก็บไว้ครับ ต่อมากรณีที่ b เท่ากับ3ครับ ต่อมากรณีที่ b เท่ากับ3ครับ จะกลายเป็น a เท่ากับ3บวก3คูณ2ได้6 6บวก6ได้12นะครับแล้วก็หารด้วย3กำลัง2ลบ2เป็น7นะครับ จะเห็นว่า12หารด้วย7ไม่ลงตัวนะครับเพราะฉะนั้น a ไม่เป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้นจึงตัดกรณีออกไปเช่นกันครับ และสุดท้ายครับกรณีที่ b เท่ากับ4จะกลายเป็น a มีค่าเท่ากับ3บวก4คูณ2ได้8นะครับ8บวก6ได้14หารด้วยตัว4กำลัง2ได้16 16ลบ2เป็น14ครับ เพราะฉะนั้น a ก็จะมีค่าเป็น4นะครับ ดังนั้นครับกรณีอีกกรณีหนึ่งที่เป็นไปได้สำหรับ ตัวสมการนี้นะครับที่ทำให้ที่ a กับ b ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับที่สอดคล้องกับตัวสมการที่1เนี่ย ก็คืออีกอันหนึงก็คือเป็น4กับ4นั่นเองนะครับ คราวนี้ลองสังเกตดูว่าถ้าเราลองแทนค่าตั้งแต่ a เป็น5ขึ้นไปนะครับจะได้ว่าไอ้ตัวเนี้ยเศษก็จะมีค่าน้อยกว่าส่วนนั่นเองก็สอดคล้องกับตัว อสมการที่เราคิดขึ้นมานะครับ ดังนั้นถ้าเฉพาะข้อหนึ่งเนี่ยครับ ตัวเลข a กับ b ที่สอดคล้องกับตัวสมการนี้ก็จะเป็น2กับ8แล้วก็4กับ4นั่นเองนะครับ อันนี้ได้เป็น2กับ8กับ4กับ4เนาะ อันนี้ได้เป็น a กับ b ก็จะเป็น2กับ8แล้วก็4กับ4นะครับ ต่อมาครับเรามาดูที่สมการที่2กันนะครับ สำหรับสมการที่2นะครับ เราจัดรูปคล้ายๆเดิมนะครับก็คือย้ายตัวแปร a มาไว้ฝั่งเดียวกันนะครับแล้วก็ย้ายตัวแปร b มาไว้อีกฝั่งหนึ่งครับ จะกลายเป็นย้าย 2a มาไว้ฝั่งซ้ายเนาะเป็น ab กำลัง2ลบ 2a จากนั้นดึงตัวแปรร่วม a ออกมาเหมือนเดิมครับเป็น a คูณ b กำลัง2ลบ2ครับ เท่ากับ ลบ 3b กำลัง2ลบ 2b ครับ ย้าย b กำลัง2ลบ2ไปหารฝั่งขวาเหมือนเดิมครับ a ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบ 3 b กำลัง2ลบ 2b ครับ แล้วก็ หารด้วย b กำลัง2ลบ2เราอาจจะหารด้วยสเต็ปคล้ายๆเดิมก็ได้นะครับแต่ว่าอันนี้ผมจะให้ลองคิดในมุมมองที่แตกต่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับ ผมดึงตัวแปรร่วมข้างบนเนี่ยเป็นดึงลบ b ออกมานะครับ เป็นลบ b คูณ 3b บวก2ครับ แล้วก็หารด้วย b กำลัง2ลบ2ครับ สังเกตเห็นว่ายังไงก็ตามเมื่อกรณีที่ตัว พจน์ข้างบนเนี่ยครับ b เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกเนาะเพราะฉะนั้น 3b บวก2ต้องเป็นจำนวนเต็มบวกแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นค่านี้เป็นบวกแน่ๆครับ แล้วก็ ตัวลบ b เนี่ยครับลบ b ค่า b มีค่าเป็นบวกคือมากกว่า0เนาะค่าติดลบของบวกก็คือเป็นติดลบแน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นค่านี้ติดลบแน่ๆครับ เพราะฉะนั้นพจน์ทั้งพจน์ตรงนี้นะครับ เฉพาะตัวเศษเนี่ย ต้องมีค่าติดลบก็คือน้อยกว่า0แน่ๆครับ แต่ว่า a เนี่ยต้องเป็นจำนวนเต็มบวกด้วยนะครับเพราะฉะนั้นค่า b กำลังค่า b ที่ทำให้ตัวส่วนเนี่ยต้องเป็นติดลบด้วยเพื่อทำให้เศษและส่วนเป็นติดลบทั้งคู่และทำให้ a เป็นบวกก็คือตัว b กำลัง2ลบ2เนี่ยต้องติดลบด้วยนะครับ ก็เขียนอธิบายก่อนนิดนึงนะครับจาก b มากกว่า0เพราะฉะนั้น b คูณ 3b บวก2ต้องมากกว่า0แน่ๆครับ ดังนั้นลบ b คูณกับ 3b บวก2น้อยกว่า0แล้วก็จาก a มากกว่า0นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวลบ b คูณ 3b บวก2หาร b กำลัง2ลบ2ก็ต้องมีค่ามากกว่า0เช่นกันครับ ดังนั้นจากเงื่อนไขด้านบนตรงนี้นะครับกับตรงนี้ เพราะฉะนั้น ตัว b กำลัง2ลบ2ครับ ต้องมีค่าน้อยกว่า0นะครับ ดังนั้น b กำลัง2เนี่ยก็ต้องมีค่าน้อยกว่า2ถ้าเราแก้ตัวอสมการตรงๆก็แก้ออกมาได้เป็นแบบ square root อะไรแบบนี้เนาะ b ที่สอดคล้องก็จะเป็นค่าตั้งแต่ตัว ลบ square root 2แล้วก็ บวก square root 2นะครับ ค่าที่เป็นไปได้ก็จะอยู่ระหว่างนี้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่ b เป็นจำนวนเต็มบวกเราสามารถค่อยๆแทนค่าลงไปก็ได้ครับ b ที่เป็นจำนวนเต็มบวกที่สอดคล้องก็คือ b เท่ากับ1นั่นเอง ดังนั้นก็จะตอบได้แล้วว่าดังนั้น b ก็จะมีค่าเป็น1จากนั้นครับแทนค่าลงไปเพราะฉะนั้น จาก b เท่ากับ1ครับ a มีค่าเท่ากับลบ1คูณ5หารด้วย1กำลัง2ลบ2ก็คือเป็นลบ1นะครับก็จะเป็น5นั่นเอง เพราะฉะนั้นคู่ดับ ab คู่หนึ่ง ที่เป็นไปได้ก็คือจะเป็นคู่เดียวแน่ๆอยู่แล้วนะครับก็คือจะเป็น ab ก็คือจะเป็น a เป็น5 b เป็น1นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะตอบ ab เท่ากับ5แล้วก็1นั่นเองนะครับ โอเคครับก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ค่อยๆคิดแล้วก็จัดรูประดับหนึ่งเลยนะครับก็เป็นข้อที่สนุกใช้ได้เลยครับ โอเคครับก็สำหรับวันนี้ข้อนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ